และเป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับจอโลกเศรษฐกิจเราจะไปดู InnoTech ซึ่งเป็นรายงานพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยี Virtual Reality หรือว่า VR ขณะนี้นำมาใช้แม้แต่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะปีนี้นะคะเทคโนโลยี VR เรียกได้ว่ามาแรงแบบฉุดไม่อยู่ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ Property Tech หรือว่า Proptech นั้นก็กำลังได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ InnoTech นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทั้งสองเทคโนโลยีนี้กับเทคโนโลยีที่เรียกกันว่า VR Real.Estate ค่ะ VR Real.Estate เป็นการนำเทคโนโลยี Virtual Reality มาใช้เพื่อแสดงภาพตามแบบบ้านที่ถูกร่างขึ้น ให้มนุษย์สามารถสัมผัสได้เสมือนอยู่ในบ้านหลังจริง ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเดินชมบรรยากาศภายในบ้าน ปิดเปิดไฟหรือเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆภายในบ้าน เช่นสีผนังหรือกระเบื้องได้ตามใจชอบค่ะ
จากแบบบ้านธรรมดาที่ปกติลูกค้าก็จะเห็นเป็นแบบบ้านสองมิติแบนๆบนกระดาษ ลูกค้าสามารถที่จะเห็นเหมือนเสมือนบ้านเสร็จได้เลย ลูกค้าสามารถเดินไปในบ้านได้แถมข้อดีของเราคือลูกค้าสามารถใช้มือหยิบจับสิ่งของในโลกสามมิติได้ด้วย หลักๆคือผู้ประกอบการเองจะมีแบบบ้านสามมิติอยู่แล้วในการที่จะเอาไปแสดงให้กับลูกค้า แต่ว่าเทคโนโลยีตัว VR จะแปลงแบบบ้านตรงนั้นนะครับ มาเป็นตัว VR เหมือนกับเป็นการจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนจริง เพื่อให้คนใช้งานเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเข้าไปเดินในบ้านนั้น
เทคโนโลยีดังกล่าวถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะงานเสนอขาย ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนให้กับธุรกิจนี้ได้มากค่ะ
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ที่เราจะเอามาช่วยผู้ประกอบการนะครับ ด้านอสังหาในการที่จะนำเสนอตัวแบบบ้านให้เป็นแบบบ้านเสมือนจริง โดยที่บ้านยังไม่จำเป็นจะต้องสร้างเสร็จแต่ผู้ที่ต้องการจะซื้อครับสามารถเห็นตัวบ้านในฝันของเขาได้โดยตั้งแต่แรกก่อนที่จะทำการตัดสินใจซื้อ
VR Real.Estate เป็นเทคโนโลยีที่นักพัฒนาในต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยกำลังให้ความสำคัญที่จะสร้างขึ้นมาแก้ไขปัญหาให้กับภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และนักพัฒนาไทยโดยสตาร์ทอัพกลุ่ม PropTech กลุ่มนี้ก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาได้ในราคาที่ถูกกว่าต่างชาติเกือบเท่าตัว ขณะที่คุณภาพก็เรียกได้ว่าระดับโลกค่ะ และก็เตรียมที่จะนำเทคโนโลยีนี้เข้าสู่ตลาดเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบในไตรมาสสองของปีนี้ค่ะ ณัฐชัยเลิศสุรังถ่ายภาพ ชมพนุชภัทรคจี ทีมข่าวเศรษฐกิจ รายงาน
ขอบคุณครับ คุณชมพูนุชครับ นี่คือจอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ ผมลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ